ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบางโปรงอำเภอเมืองสมุทรปราการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลบางโปรงนะครับได้จัดพิธีสู่ฝันบัณฑิตน้อยรุ่นที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยนายพงษ์วันสุขโภคา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางโปรงเป็นประธานในพิธีเปิดงานพร้อมทั้งมอบประกาศนียบัตรระดับประถมวัยให้กับบัณฑิตน้อยที่สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สาม จำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบหก คน โดยบรรยากาศของการจัดงานนะครับก็มีพ่อแม่ผู้ปกครองของบัณฑิตน้อยต่างเข้าร่วมให้กำลังใจและก็แสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้นางธัญพัฒน์แก้วนุ่มปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบางโปรงได้กล่าวว่าพิธีมอบประกาศนียบัตรบัณฑิตน้อยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลบางโปรงจัดขึ้นนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมและก็การให้ความสำคัญของการศึกษาของเด็กนักเรียนในปัจจุบันโดยเฉพาะการมอบประกาศนียบัตรนี้นะครับก็จะเป็นการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเด็กนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ให้มีความภาคภูมิใจมีความมุ่งมานะที่จะศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้น การส่งเสริมให้ครูผู้ปกครองและเด็กมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและเพื่อเป็นการส่งเสริมกิจกรรมนันทนาการให้กับเด็กได้แสดงออกและก็เห็นความก้าวหน้าของการพัฒนาคุณภาพชีวิตควบคู่ไปกับการพัฒนาทางด้านการศึกษาให้คุณภาพมากยิ่งขึ้นต่อไปด้วยครับ